รวบด้วยอำนาจต่างปัจจัยไม่ใช่รวบด้วยอำนาจเข้าครึ่งศัพท์คือตัวเนี้ยรวบตัวประธานด้วยนะแล้วก็มีตวาปัจจัยด้วยเดี๋ยวผมจะสอนสำเนียง เอกแปลทอดสำเนียงไม่เคยมาเรียนเขาเรียกว่าแปลแบบคุณสืบอ่ะคุณสืบแปลเขาเรียกว่าแปลทอดตวาเพราะมันมีตวาภายในระหว่างจริงๆนะตัวนี้เป็นประธาน
ไปข้อตวา
แล้วจึง
แต่ใช่ ทีนี้นี่สำเนียงดูสำเนียงไม่รู้หลักอ่ะทำไมเขาจึงทอดตวาเขาเรียกว่าแล้วจึงอ่ะมันจะมีแปลทอดตวาหนึ่งประโยครวบนะประโยครวบประโยคเข้าครึ่งศัพท์นะรวบด้วยหน้าเข้าครึ่งศัพท์รวบด้วยยุแล้วก็ประโยคอุปมาอุปไมยอ่ะ
ครับ
ราวกับอันว่าอะไรพวกนี้ก็จะแปลทอดตวาถ้ามีตวาอยู่ภายในศัพท์นั้นจริงๆแล้วประโยคนี้ประธานคือตัวเนี้ยตัวเดียวเนี่ยอ่านว่าภิกษุผู้บังเกิดแล้วจบแต่เผอิญว่าไอ้ผู้บังเกิดแล้วอ่ะมันมีศัพท์ขยาย
ครับ
เข้าครึ่งศัพท์ก็รวบด้วยอำนาจเข้าครึ่งศัพท์คือตัดปัจจัยตัวเนี้ย
ครับ
เวลาเขาแปลอันว่าภิกษุเขาทิ้งไว้เขาไม่แปลอันว่าภิกษุผู้บังเกิดแล้ว นะครับคือถ้าเกิดนักเรียนไปแปล อันว่าภิกษุผู้บังเกิดแล้ว แล้วก็กระทำแล้วซึ่งสมณธรรมได้กินนะ
ครับ
คือแปลจบเลยอันว่าภิกษุผู้บังเกิดแล้วอย่างเงี้ยกินเพราะว่าตัวนี้เป็นประโยครวบไปหัดทำความเข้าใจอันว่าภิกษุทิ้งไว้ก่อน
ขีด
ทิ้งก่อนขีด พูดไม่ต้องพูดก็ได้กระทำแล้วซึ่งสมณธรรมโดยความเป็นอันเดียวกันแล้วก็บรรลุแล้วซึ่งอนาคามิผลนะครับบังเกิดแล้วในพรหมโลกนะครับมันจะเข้าเป็นทอดๆดูที่ตวาปัจจัยอยู่เนี้ยตัวเนี้ยกับตวาตัวเนี้ยจะปุพพกาลกิริยาในปัตตวา
อืม
ปัตตวาต้องปุพพกาลกิริยาในนิพัตตะขีดถ้าเราเอาตัวนี้ปุพพกาลกิริยาใน อาคันตวาคนละเรื่องมันเป็นประโยครวบทีนี้
อาคารวะโดนทิ้ง
เวลาแปลนะครับแปลอย่างเมื่อกี้เนี่ยถ้าใครแปลสำนวน อุทิศก็จะแปลแบบนี้แบบผมเมื่อกี้นี้ถ้าเป็นสำนวนอาจารย์บุญสืบจะแปลอันว่าภิกษุกระทำ
อืม
เขายังไม่เอาตวาปัจจัยกระทำซึ่งสมณธรรมซึ่ง
สมณธรรม
โดยความเป็นอันเดียวกัน
สมณธรรมโดยความเป็นเดียวกันแล้วจึงเนี่ย
จึง บรรลุ
อืม
ครับ
ปัตตวา
เขาเรียกว่าแปลทอดมันเขาจะเติมคำว่าจึงมา มันจะสวยเขาเรียกว่าแปลทอดตวาแล้วจึง
บรรลุ
บรรลุอย่าเพิ่งออกแล้วนะแล้วจึงบรรลุ
ซึ่ง
อนาคามิผลซึ่งอนาคามิผลแล้วจึง
บัง
บังเกิดในพรหมโลกนะครับอย่างนี้ก็เรียกว่า
เพราะ
ประโยครวบ
ทอดตวา
เรียกว่ามืออาชีพก็จะแปลแบบนี้เป็นสำนวนโบราณนะครับผมแปลให้ฟังอีกทีนะครับ
ครับ
อันว่าภิกษุกระทำซึ่งสมณธรรมโดยความเป็นอันเดียวกันแล้วออกแล้วปุ๊บทอดตวาพอตอนทอดใส่จึงแล้วจึงบรรลุซึ่งอนาคามิผลแล้วจึงบังเกิดแล้วในพรหมโลกนะครับ
อืม
เวลาเราสัมพันธ์ก็สัมพันธ์กระทำซึ่งสมณธรรมโดยความเป็นเดียวกันก็เอกโตโดยก็อะไรนะ โดยตามข้าง
เอกโต
โดย
ตติยาวิเศษนะ
ตยาเสนะในกัตวาสมณธรรมังอวุตตกัมมะในกัตวากัตวาปุพพกาลกิริยาใน
ปัตตวา
ปัตตวาอนาคามิพลังซึ่งอวุตตกัมมะในปัตตวาปัตตวาปุพพกาล กิริยาในนิพัตตาขีดเอาขึ้นอีกด้วยนะครับบังเกิดในพรหมโลก พรหมโลเก เรามั่นใจในเป็นที่อยู่พรหมโลกเป็นที่อยู่วิสยาธาระในนิพัตตขีดถ้าไม่แน่ใจอาธาระในนิพัตตขีด แต่พรหมโลกเป็นที่อยู่อยู่แล้วเป็นที่อยู่ชั้นพรหม
เข้าเต็มเลยไหมครับอาจารย์
พวกที่ว่าสัตว์ผู้ที่ว่าได้ฌานสมาบัติเกิดในพรหมโลก
เกิดเลยจะตายเข้าฌาน
เข้าฌานตายอ่ะปุ๊บ พุทธเจ้าบอก อุทกดาบส
ชิบหายแล้วเลย
อาจารย์ของ
อาราธดาบสพุทธเจ้าบอกโอ้โหสององค์นี้ชิบหายเสียแล้ว เพราะว่าคือเขาว่าชิบหายก็คือว่าถ้าเกิดว่าจะไม่เกิดด้วยอายุมันนานน่ะ พระองค์จะไปโปรด ไปอยู่นะโอ้โห
เกิด5,000 ปีเลย
จะไปโปรดตั้งหน่อยอายุนาน เกิดนานนะครับ สำเร็จต่อ
ฉันลม